ครับสวัสดีครับ
ครับดีครับดีครับครับ
ที่พ่อซื้อหยังก่อน
ที่พ่อพ่อเสริฐครับ
พ่อเสิร์ช
ครับ
นามสกุล
นั่นคุณจันนี่ครับ
บ้าน
บ้านสว่างครับ
ตำบล
ตำบลสว่างครับ
อำเภอ
ต้นทองร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัด ประเทศไทย
ประเทศไทย <laughs> ครับผม
<laughs> นอนทงนอนทานอนไห้นอนหน้า
ครับนอนที่พี่แบบสามปีอะครับ ผม
สามปีแล้ว
ครับ
อันตะกวันเป็นหยังก็คือได้กินยา
โอ้ยมันกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับแม่
น้ำบาซะหน่อย อืม
บาดนี้มากินครั้งแรกก็คือจังซี่อ้าวมันสิคือตีไว้แต่ว่าติดตามบ่เซา
กินจะเหมือนจักชุดแล้ว
ห่วยบ่นี่บ่ว่าสุดที่สี่ที่ห้าแล้วบ่ฮะ
ชุดที่สี่ที่ห้าเนาะ
สุดที่ห้าแล้วผมว่าสุดที่ห้าแล้วนี่
อ่า ก้อนกินมันเป็นหยังก็
ก่อนกินนี่ปวดขาปวดแขน
อืม
เจ็บตนเจ็บตัว
อืม
เจ็บไปหมด
เก็บไปหมด
ครับก็ถึงว่าประมาณทุ่มหนึ่งอาบน้ำแล้วนี่ถืออากาศเย็นสิปวดมาตามร่างตามกายตามน้ำขา
ปวดน้ำเนี่ย น้ำขาเนี่ยมึนบ่
ครับ มึนก็มึน
เออ
บางมือมึนบางมือบ่มึน
เออเย็นจ้อยๆบ่
มามันคักอยู่แล้วมือ <laughs>
<laughs> กินลงไปเป็นยังไง
มาได้กินลงไปผมรู้สึกว่าผมกินข้าวแซ่บ
เออ
นอนเป็นหูหลับดีเด้
เฮ็ดเวียกเป็นไง
เฮ็ดเวียกนี่ก็ว่ามันสู้ได้เหรอ
เออ
ว่ามันบ่ย้านแล้วเลี้ยงเวียก
อายุจักปีแล้วเจ้ะเนี่ย
ไหว มันเหลืออีกบ่กี่ปีแล้วก็แปดสิบ
โอ้ โอ้ยมันก็ของแม่น
มันจะเข้าแปดสิบไปไว้นี่เนาะ
ว้ายเบิ่งมันมันผมว่ามันบ่ทันฮอดเจ็ดสิบที่เจ้ะเนี่ย
ม่วน เว้ยม่วน
ว่างหกสิบเจ็ดหกสิบแปดเลยที่เจ้ะเนี่ย
ม่วนรุ่นเดียวอยู่สว่างไปเบิดแล้ว
ไปมาแล้ว
ครับ
กินไว้เด้อนี่กินไว้เด้อนี่
อืมมันจะว่าผมมาลีอยู่ห้วยมาลีกันหน้าวันนี้มัน
เออมาเออนี่นี่จากมันมาลีเออ
หนีจากเอ่อมาลีอยู่พี่กินยาอักอยู่พี่
อ่า เออนั่นแหละมันดีแล้ว
กับแม่บ้านเขาว่าอยู่
อืม
ว่าเสือเจ้าคือแข็งแรงเจ้าปานผู้เก่าทำเก่ามาไงคือเก่าเขาว่า
หน้าแดงจึ้งครึ่งตอน
วาย ครับ
ตอนนั้นเนาะตอนพอนี้เสือ กินยานี่
เออ แมน
หน้าแดงจึ้งครึ่งเนี่ย
เออแมนแมน
แต่เบิ้งหน้าเจ้าเด้อแต่เบิ้งเด้อเอ้ยแต่เบิ้งหน้าเรา
ช่วง ช่วงช่วงบางหันละมันมามาลงแห้ง
เออ
ช่วงพักยา
เออ
เพราะว่ามันขาดเงินเนาะ
เออ
บ้านนี่ห้วย มันสิจ้องไว้แม่ยังงัว ขายแม่จักตัวกันหน้าเงินสี่หมื่นห้าหมื่นนี่
เออ
มึงจะกินมันจะโหลอยู่มัน
เออ ถ้าว่ากินตัวนี้ไปกินหมดสุดสองสุดมันก็ดีขึ้นก็เศร้าดอก
ครับครับครับ
บัดนี้นี่เสิร์ชน่ะกินกินมื้อละเทื่อกินเทื่อละโจกก็พอ
ครับ
เพราะว่าร่างกายเฮาปกติมันดีแล้วแต่เพียงแต่ว่าเฮากินกินเป็นยาอายุวัฒนะ
ครับครับ
อ่ายาตัวนี้มันสิบำรุงธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ
เออ
อ่า
โอ้ยยังว่าโอ้ยคือห้อยของแต่น้อยจนแล้วเฒ่า
อืม
ไปว่าไหวแล้วขันแนวนี่บัดนี้
อ่าบอกพี่น้องเนี่ยพี่น้องเบิ่งเงิน
ครับ พี่น้องก็เอาเลยคันคือผมกินเพราะว่ามันไข้เยอะละ
พูด อ่า
ถือว่าดีสุดๆละ
อ่า
เรื่องนี้ มันเป็นยา
อ่า
ตามเจ็บ หันเจ็บนี่ว่ามันไข้อยู่ละกินข้าวก็แซ่บนอนหลับเนี่ย
อืมมันเป็นยาปันดง ยาปันดงกับยากระใสอยู่ในขวดเดียวกัน
แม่น แม่น
เบอร์โทรเบอร์ใดกันเนี่ยเสิร์ช
เบอร์โทรมัน ห่วยบาดี
อ๋อจื้อบ่ได้ถ้าจื้อบ่ได้โทรมาหาบ่าวใช่น้อย
เด้ ครับ
เออถ้าพี่น้องอยากเห็นโตเป็นๆก็มาที่บ้าน นั่นก็
พอจะเสร็จ
วันนี้เสิร์ชบ้าน
ครับ
บ้านเล่าน้อย
มาแล้วน้อยนอนอยู่หน้าประจำนะบ่เขาบ้านครับ
อ่าตำบลสว่าง
ครับ
คุณนายมาส่งบ่
อำเภอโพนทอง
ครับ
สวัสดีครับ
ครับจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม
เออมาหายายเสิร์ชได้
ครับ
เนาะมื้อนี้ขอบคุณยายเสิร์ช
ครับผม
คุณนายมาส่งบ่
ขอบคุณยายเอ้ยน้ำ
ครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถามว่า
นั่นเด้อนำว่า